ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบผู้อาวุโสเย่ช่างใส่ใจยิ่งนัก เมื่อเห็นเย่ฉางชิงเดินมาพวกซีเหมินเหลยหูก็รีบสงบสติอารมณ์ให้เป็นปกติอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะซีเหมินเหลยหูหลังจากที่เขาได้ยินตัวตนที่แท้จริงของผู้อาวุโสเย่จากสิ่งมีชีวิตต้องห้ามตนนั้นแล้ว เขาก็มิกล้าที่จะมองข้ามผู้อาวุโสเย่อีก สิ่งมีชีวิตต้องห้ามตนนั้นเก่งกาจเพียงใดเขาเองย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจ ทว่ากลับยอมที่จะเป็นผู้ติดตามแล้วเขาเป็นใครถึงจะกล้าสงสัยได้เล่า จะกล้าสงสัยได้เยี่ยงไร ปล่อยให้ทั้งสามท่านต้องรอนานแล้ว เย่ฉางชิงเดินถือภาพอักษรพู่กันและภาพวาดมานั่งลงหน้าโต๊ะชาอีกครั้งจากนั้นจึงเอ่ยขึ้นพร้อมรอยยิ้ม ซีเหมินเหลยหูจึงยิ้มออกมาด้วยท่าทางฝืดเฟือน นี่เป็นวิถีชีวิตของผู้อาวุโสเย่สินะ แม้ตัวเองจะอยู่ในระดับที่คาดมิถึงแล้วทว่ายังมีความเกรงใจพวกเขาที่เป็นผู้น้อยถึงเพียงนี้ ช่างทำให้รู้สึกละอายแก่ใจยิ่งนัก ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็หยิบอักษรพู่กันภาพหนึ่งส่งให้แก่ซือถูเจิ้นผิง อักษรพู่กันภาพนี้ได้เขียนบทกวีเจ็ดพยางค์เอาไว้ ปีนที่สูง อีกทั้งภาพอักษรพู่กันภาพนี้ยังเป็นภาพที่เย่ฉางชิงเลือกอย่างพิถีพิถันเพื่อซือถูเจิ้นผิงอีกด้วย เย่ฉางชิงมองว่าแม้ช่วงนี้เขาจะเขียนภาพอักษรผู้ไปหลายภาพทว่าองค์ประกอบต่างๆของภาพก็มิได้ต่างกันมากนัก เช่นนั้นเขาจึงเลือกจากเนื้อหาของภาพอักษรพู่กันแทน ปีนที่สูงบทนี้เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของบทกวีเจ็ดพยางค์ในโลกนั้นนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ เมื่อแนวความคิดของบทกวีเจ็ดพยางค์บทนี้บวกกับฝีมือการเขียนพู่กันระดับสูงของเขาในตอนนี้แล้ว จึงทำให้อักษรพู่กันภาพนี้เป็นของหายากในโลกนี้อย่างแน่นอน รบกวนท่านเย่แล้ว ซือถูเจิ้นผิงกล่าวด้วยความเกรงใจกับเย่ฉางชิงก่อนจะยื่นมือทั้งสองข้างไปรับภาพอักษรพู่กันอย่างระมัดระวัง เย่ฉางชิงจึงเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าจริงสิท่านอย่าเพิ่งรีบร้อนเก็บไปลองดูภาพก่อนสักหน่อยสิ ซือถูเจิ้นผิงชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นจึงหันไปส่งสายตาให้แก่ซีเหมินเหลยหูและหนานกงเสวียนจีแล้วจึงพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ซือถูเจิ้นผิงสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ก่อนจะค่อยๆกางภาพออก มินานไอพลังมหาศาลก็พวยพุ่งพุ่งออกมาตามด้วยเจตจำนงแห่งกระบี่และพลังกระบี่อีกมากมาย จากนั้นสุดยอดบทกวีเจ็ดพยางค์ทั้งบทก็ค่อยๆปรากฏสู่สายตา นภาสูงส่งก้องเสียงวันระหยหวนวิเคราะห์เหนือธารา พฤกษาห่อเหี่ยวใบไม้ร่วงโรยแม่น้ำแยงซีซัสศาสตร์ สารฤดูแสนเศร้าเมื่อไกลบ้านโรครุมเร้าถาโถมคล้ายตอกย้ำผมขาวโพลนท่วมหัวเพราะช้ำใจเลิกดื่มด่ำสุราษว่าก็สายไปเสียแล้ว ทันใดนั้นหลังจากตัวอักษรฉวัดเฉวียนและเปี่ยมไปด้วยพลังปรากฏสู่สายตา มิเพียงแต่ซือถูเจิ้นผิงที่บำเพ็ญเพียรวิธีกระบี่เท่านั้นที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่หนานกงเสวียนจีและซีเหมินเหลยหูเองก็อดมิได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกๆด้วยความหวาดหวั่น เพราะภายในอักษรพู่กันภาพนี้ พวกเขาสามารถสัมผัสได้ว่า ภายในภาพอักษรพู่กันภาพนี้มีเพียงแฝงไว้ด้วยเจตนาแท้จริงของกระบี่เท่านั้นแต่ยังมีการถ่ายทอดวิธีกระบี่โบราณลงไปอีกด้วย ถูกต้อง นี่คือการถ่ายทอดวิธีกระบี่ มิใช่สิ พูดให้ถูกก็คือการถ่ายทอดวิธีกระบี่สองชนิดที่แตกต่างกัน พฤกษาห่อเหี่ยวใบไม้ร่วงโรยแม่น้ำแยงซีซัสศาสตร์ หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดหลักก็เจตจำนงแห่งกระบี่ที่แฝงอยู่ภายในคงจะมีชื่อว่าเจตจำนงแห่งกระบี่แยงซี ใบไม้ร่วงโรยแยงซีซัสศาสตร์ เจตจำนงแห่งกระบี่พัดผ่านราวกับสายลมเพียงพริบตาก็โหมกระหน่ำราวกับสายน้ำพลังมหาศาลปะทะเข้ามา สารฤดูแสนเศร้าเมื่อไกลบ้านโรครุมเร้าถาโถมคล้ายตอกย้ำ ส่วนประโยคนี้คำว่าสารฤดูแสนเศร้าและโรครุมเร้าเจตจำนงแห่งกระบี่ที่แฝงอยู่คงจะมีชื่อว่าเจตจำนงแห่งกระบี่ปลายสารฤดู เจตจำนงแห่งกระบี่ปลายสารฤดู หนึ่งความคิดคือชีวิตเปลี่ยนความคิดเป็นจุดจบหนึ่งความคิดตัดความเป็นความตาย แน่นอนว่าผู้ที่เข้าใจเจตจำนงแห่งกระบี่ทั้งสองชนิดนี้ได้ย่อมต้องเป็นซือถูเจิ้นผิงที่บำเพ็ญเพียรวิธีกระบี่มาตลอดนั่นเอง อีกทั้งผู้แข็งแกร่งเมื่ออยู่ในระดับสูงอย่างซีเหมินเหลยหูและหนานกงเสวียนจีพวกเขาเองก็สามารถสัมผัสได้ถึงเจตจำนงแห่งกระบี่อันน่ากลัวที่แฝงอยู่ภายในอักษรพู่กันด้วยเช่นกัน เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ ทั้งสามคนก็เริ่มได้สติขึ้นมาอีกครั้ง ใบหน้าของซือถูเจิ้นผิงเต็มไปด้วยความยินดี เพราะแม้เจตนาแท้จริงของกระบี่ที่แฝงอยู่ภายในภาพอักษรพู่กันนี้จะน่ากลัวเพียงใดทว่าหากเทียบกับภาพอักษรพู่กันภาพก่อนหน้าที่ผู้อาวุโสเย่เคยมอบให้แล้ว อักษรพู่กันภาพนี้มิว่าจะพิจารณาในด้านใดก็ดูอบอุ่นอ่อนโยนยิ่งนัก สำหรับซือถูเจิ้นผิงที่เพิ่งก้าวสู่ระดับมหายานได้มินานก็มิต่างอะไรกับได้รับโอกาสและวาสนาอันยิ่งใหญ่อีกครั้ง จะว่าเยี่ยงนั้นก็ได้ เวลานี้สำหรับซือถูเจิ้นผิงแล้วอักษรพู่กันภาพนี้เปรียบได้กับชีวิตจิตใจของเขาเลยทีเดียว หากผู้ใดมีจิตละโมบอยากได้หลักก็เขาพร้อมจะสู้ตายทันทีอย่างมิต้องสงสัย ตอนนั้นเองหนานกงเสวียนจิกมองซือถูเจิ้นผิงด้วยความอิจฉาพลางส่งกระแสจิตเอ่ยว่าพี่ซือถูยินดีด้วย ได้รับโอกาสและโชคชะตาที่พลิกฟ้าเช่นนี้เชื่อว่าอีกมินานพี่ซือถูมิเพียงตบะบารมีจะก้าวหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วพลังต่อสู้ก็จะต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกอย่างแน่นอน สิ้นเสียงซีเหมือนเหลยหูก็เพ่งกระแสจิตเอ่ยขึ้นบ้างเจตจำนงแห่งกระบี่ที่แฝงไว้ภายในอักษรพู่กันภาพนี้ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนักหากข้าเดามิผิดแล้วหลักก็ขอเพียงท่านเกิดความเข้าใจแม้เพียงเล็กน้อยเชื่อว่าใช้เวลามินานก็คงจะสามารถขึ้นสวงสวรรค์ได้แล้ว ซือถูเจิ้นผิงสงบสติอารมณ์ของตนเองลงก่อนตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่าต้องขอบคุณผู้อาวุโสเย่มิเช่นนั้นด้วยคุณสมบัติของข้าต่อให้บำเพ็ญเพียรอีกหมื่นปีเกรงว่าก็คงมิสามารถบรรลุได้ หนานกงเสวียนจียิ้มออกมาพลางเอ่ยอย่างหยอกล้อว่าพี่ซือถูดูท่าว่าแขนข้างหนึ่งแลกกับโอกาสและวาสนาที่พลิกฟ้าเช่นนี้จะเป็นการค้าที่ได้กำไรมากทีเดียว จากนั้นซีเหมินเหลยหูจึงเอ่ยขึ้นบ้างหากสามารถรับทันสวรรค์พิฆาตได้ก็มิต่างอันใดกับนิพพานแล้วเกิดใหม่เลือดเนื้อและจิตวิญญาณจะก่อร่างสร้างใหม่แขนข้างที่ขาดไปแล้วย่อมงอกขึ้นใหม่ได้ดังเดิม ซือถูเจิ้นผิงและหนานกงเสวียนจีได้ยินเช่นนั้นก็มีสีหน้าเปลี่ยนไปทันที เพราะซีเหมินเหลยหูเป็นผู้ที่เคยบั่นทอนตบะบารมีตนเองมาก่อนย่อมสามารถรู้ความลับของสวรรค์ได้ ในเมื่อเขากล่าวเช่นนี้ย่อมมิใช่คำพูดส่งเดชอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันก็อธิบายอ้อมๆได้ว่าแม้การประสบกับทันสวรรค์พิฆาตจะเกิดวาสนามากมายทว่าทันสวรรค์พิฆาตนี้ก็มีความน่ากลัวอย่างมากด้วยเช่นกัน ซือถูเจิ้นผิงคิดแล้วก็เอ่ยตอบไปว่าขอบคุณผู้อาวุโสซีเหมิน ซีเหมินเหลยหูลอบพยักหน้าน้อยๆพวกเจ้าทั้งสองมิต้องกดดันเกินไปทันสวรรค์พิฆาตในยุคนี้ความจริงแล้วก็อ่อนแรงลงไปมิน้อยด้วยพื้นฐานของพวกเจ้าทั้งสองการจะผ่านการทดสอบของสวรรค์คงมิได้ยากมากมายเท่าไรนัก ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงที่นั่งอยู่ตรงข้ามก็มองซือถูเจิ้นผิงที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความปิติยินดีจากนั้นก็เบนสายตาไปทางซีเหมินเหลยหู ภาพนี้ของข้ามีชื่อภาพวสันต์กำเนิดมีความหมายว่าหลังผ่านฤดูเหมันสรรพสิ่งจะฟื้นคืนมีความหมายถึงความหวังและชีวิตใหม่ เย่ฉางชิงยื่นภาพให้แก่ซีเหมินเหลยหูพร้อมกับเอ่ยสิ่งที่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้ง ซีเหมินเหลยหูเมื่อได้ยินก็ถึงกับตะลึงงันก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วโค้งคำนับให้แก่เย่ฉางชิงพร้อมแบมือทั้งสองข้างออกเพื่อรับม้วนภาพ ซีเหมินเหลยหูขอบคุณผู้อาวุโสเย่ ซีเหมินเหลยหูเอ่ยอย่างนอบน้อมยิ่งกว่าเดิม เย่ฉางชิงเห็นภาพตรงหน้าก็นิ่งอึ้งไปอย่างอดมิได้ก่อนจะวางม้วนภาพลงบนมือของซีเหมินเหลยหูด้วยรอยยิ้ม ท่านก็มิต้องรีบเก็บภาพหรอกลองดูภาพก่อนสักหน่อยเถอะ เย่ฉางชิงโบกมือเป็นสัญญาณให้ซีเหมินเหลยหูนั่งลงจากนั้นก็เอ่ยเชื้อเชิญขึ้น ซีเหมินเหลยหูพยักหน้ารับแรง ฮ่าฮ่า ทว่าจากนั้นก็เกิดความลังเล็กน้อยเช่นเดียวกับซือถูเจิ้นผิงก่อนจะกางม้วนภาพออกอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นจิตแท้ของหลักการเต๋าอันมหาศาลก็ทะลักออกมาให้ความรู้สึกสบายราวกับสายลมยามวสันตฤดู ขณะเดียวกันเมื่อกางม้วนภาพออกเรื่อย ฮ่าฮ่า สีหน้าของซีเหมินเหลยหูก็เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายท่าทางของเขากำลังตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก วิเคราะห์ภูเขาหิมะไผ่หยกสีเขียวขจี ตัวภาพวาดช่างเรียบง่ายแต่กลับมีความหมายลึกซึ้งจนยากจะอธิบาย อีกทั้งสิ่งที่ทำให้คาดมิถึงมากที่สุดก็คือ ภายในภาพยังแฝงเจตจำนงที่แท้จริงของเต๋าเอาไว้นับอนันต์อีกด้วย แน่นอนว่าที่สำคัญที่สุดก็คือซีเหมินเหลยหูมองว่าผู้อาวุโสเย่ที่ไร้เทียมทานตรงหน้านี้เหมือนจะมองปัญหาในการบำเพ็ญเพียรของเขาออกจึงได้มอบภาพนี้ให้แก่เขา คิดได้เช่นนั้นแล้ว ผู้อาวุโสเย่ช่างใส่ใจยิ่งนัก ซีเหมินเหลยหูได้แต่สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเอ่ยกับตัวเองภายในใจ